ดีครับ ผมทีมงานเมืองชัยกิตติเกษม ผู้ช่วยสสวันอยู่บำรุงพรรคเพื่อไทยครอบครัวใจถึงพึ่งได้ วันนี้ ท่านสสวันอยู่บำรุง ได้ให้เมืองชัยกิตติเกษม หรือเมืองใจเมืองชัยจันทวิมลมาดำเนินการฉีดพ่นหมอกควัน เนื่องจากทางประธานหมู่บ้านชนันทรได้ประสานไปให้มาดำเนินการฉีดพ่นที่หมู่บ้านชนันทรป๋าสสวันอยู่บำรุง จึงมีคำสั่งให้เมืองชัยกิตติเกษม หรือเมืองชัยจันทวิมลมาดำเนินการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงที่หมู่บ้านชนันทร เวลานี้ได้ดำเนินการฉีดพ่นไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะเสร็จเวลาช่วงสามโมงเย็น ก็จะไปต่อที่ซอยเอกชัย หกสิบหก อีกป๋าสสวันอยู่บำรุง ครอบครัวใจถึงพึ่งได้ สวัสดีครับ